เมื่อสงครามภาษีดูเหมือนจะคลี่คลายลง แล้วแบบนี้เราควรพุ่งเป้าเน้นไปที่ทรัพย์สินอะไรคลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีนะครับผม coachball นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจที่ลิงก์กับตัวของทรัพย์สินนั่นเองนะครับผมโดยที่เพื่อนๆพี่ๆหลายต่อหลายคนคุณคงจะรู้ดีนะว่าล่าสุดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือสงครามภาษีระหว่างในส่วนของอเมริกากับจีนนะครับดูเหมือนว่าจะชะลอลงนะครับประมาณ 90 วันนะจากการที่จีนครับก็ลดตัวเลขภาษีลงนะครับเก็บอเมริกา 10% ในขณะที่อเมริกาเก็บจีน 30% เกิดขึ้นนั่นเองมันดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆดูเหมือนจะคลี่คลายลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นเป็นเรื่องที่เป็นระยะสั้นวันพรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะฉวยโอกาสจากจังหวะตรงนี้เราจะพุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สินอะไรดีนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมกันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนิดนึงนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนโดยเฉพาะเลยนะครับและแน่นอนครับถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีเวลาในการเข้าฟังสดๆโดยเฉพาะนะแต่สนใจอยากจะเรียนรู้หรือว่าฟังมุมมองของผมนะผมมีทำคลิปวิดีโอนะครับที่เรียกได้ว่าเฉพาะสมาชิกช่อง Ball Happiness Investor เท่านั้นครับที่จะได้รับฟังโดยเฉพาะเลยซึ่งต้องบอกว่ามันมีตั้งแต่คลิปที่เป็นคลิปยาวเลยนะครับชั่วโมงนึงบ้างครึ่งชั่วโมงบ้างหรือว่าคลิปสั้นไม่เกิน3นาทีเกิดขึ้นก็มีด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในห้องนี้ก็จะมีพูดทั้งในส่วนของการเงินการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยนะครับหรือว่า bitcoin หรือกระทั่งอย่างทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งมุมมองวิธีคิดต่างๆตามสไตล์ของผมนะครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเข้าฟังนะซึ่งคลิปตอนนี้ก็ลงกันมา 82 EP แล้วนะครับส่วนใหญ่จะลงกันทุกๆวันยกเว้นในช่วงวันหยุดนั่นเองนะครับถ้าอยากจะเข้าร่วมในกลุ่มนี้นะให้คุณครับเข้ามาสมัครครับเป็น Membership ในช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนนะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ได้เสพข้อมูลดีๆแล้วเอาไปปรับใช้ในการเงินการลงทุนส่วนตัวของคุณกันนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับมาในสิ่งที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้ผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันมุมมองส่วนตัวของผมกันนะครับว่าสถานการณ์ที่มันดูคลี่คลายลงในส่วนของภาษีการค้านะครับแบบนี้เราควรจะพุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สินอะไรดีนะครับแต่ต้องขอเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้นะครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้ให้ดีนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจ ลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองลุยกันเลยนะครับโอเคตอนนี้ครับผมโชว์ในส่วนของกราฟบน Trading View กันขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนครับหลายคนอาจจะเกิดความสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะคลี่คลายลงนะครับแม้มันจะเป็นระยะสั้นเนี่ยแต่เราควรจะพุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สินประเภทไหนดีนะครับต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบเน้นไปที่การลงทุนในระยะยาวซะมากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองกันที่ภาพยาวจริงผมยกขึ้นมา4ทรัพย์สินนะครับตั้งแต่ทองคำนะครับที่เราจะเห็นว่าโอ้โหในระยะยาวเนี่ยภาพรวมมันเป็นขาขึ้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับในขณะที่ Bitcoin นะภาพใหญ่มันก็เป็นขาขึ้นอยู่เช่นเดียวกันในขณะที่ตลาดหุ้นอเมริกานะภาพใหญ่ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับและตลาดหุ้นไทยนะภาพใหญ่ตอนนี้ออกลักษณะ sideway down นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะฉวยจังหวะตรงนี้แต่แน่นอนสถานการณ์ล่าสุดมันเพียงแค่90 วันที่ wave นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะมองเพียงแค่ภาพยาวประกอบนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะฉวยจังหวะจริงๆเป็นผมมองจากภาพยาวเนี่ยผมก็คงเลือกมา3ทรัพย์สินนะครับ3ทรัพย์สินที่อยากจะโฟกัสเป็นพิเศษก็จะมีทองคำแน่ๆครับ Bitcoin แน่ๆครับแล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกานั่นเองแต่คุณต้องไม่ลืมข้อหนึ่งนะครับว่าภาพยาวที่ว่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้มันคือยอดเลยนะนี่ก็ยอดเลยนะนี่ก็ยอดเหมือนกันนะตลาดหุ้นไทยตอนนี้ย่อเพียงทรัพย์สินเดียวนั่นเองขอย่อ time frame ลงมาสักหน่อยก็แล้วกันนะครับว่ามันจะมีจังหวะที่ย่อให้เราแบบน่าเก็บได้บ้างหรือเปล่านะครับก็เราจะมองเห็นอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับในส่วนของทองคำยังไม่ย่อนะยังอยู่บนยอดดอยอยู่นั่นเองในส่วนของ Bitcoin มีช่วงที่ย่อก่อนหน้านี้ลงมาแล้วนะประมาณเดือนมาร์ชกับเดือนเอพริลนั่นเองถ้าเกิดว่าใครได้เก็บสะสมแถวๆช่วงนั้นซึ่งอยู่แถวๆประมาณ 70,000 กว่าเนี่ยอย่างน้อยตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 30,000 นะครับก็คือถึง 103,000 มันก็จะเป็นจังหวะที่คุณน่าจะเก็บกำไรกันไปนะครับผมและแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณกะจะฉวยจังหวะตรงนี้ก็คงต้องลุ้นนะให้มันฝ่าไฮตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ตลาดหุ้นอเมริกาก็จะเห็นว่ามีการย่อลงมาช่วงตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งช่วงตรงนี้นี่ก็จะอยู่ช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนมาร์ชแล้วก็ไม่เกินกลางเดือนเอพริลนะครับซึ่งผมกลับมองว่ายังมีแกลบอยู่นะครับในส่วนของตลาดหุ้นอเมริกานะซึ่งอาจจะเป็นจังหวะที่น่าฉกฉวยก็เป็นไปได้นะครับถามว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดคุณมาถึงตรงนี้มันก็น่าจะขึ้นดัชนีไปถึงประมาณ 6,000 นะในส่วนของดัชนีตรงนี้นะครับจาก 5,800 ขึ้นมา 6,000 ก็มีแกลบเล็กน้อยนะแต่เราก็ไปโฟกัสเป็นหุ้นรายตัวกันไปแปลว่าในมุมมองของผมมีตลาดหุ้นอเมริกาแล้วครับที่มีความน่าสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อกี้มันเป็น sideway ใช่ไหมคือมันออกข้างเวลามันออกข้างมันก็จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่านี่ไงมันเกิดการ ร่วงและย่อตัวลงมาแต่คุณก็ต้องไม่ลืมนะครับถ้าเกิดคุณมองภาพของ week ตรงนี้มันก็จะเป็นภาพชัดเจนว่าที่ดูเหมือนว่ามันยังเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามองดีๆเนี่ยมันเป็นเหมือนบริเวณแนวรับที่เป็นแนวต้านขึ้นมาชนทดสอบอยู่นั่นเองนะตรงนี้ก็อาจจะต้องมาดูลุ้นกันนิดนึงนะว่ามันจะฝ่าขึ้นมาได้หรือเปล่าเพราะถ้าฝ่าขึ้นมาได้เนี่ยมันก็คงได้ลุ้นนะครับที่แบบคุณอาจจะได้ขึ้นมาทดสอบใกล้ๆ 1,400 แถวๆนั้นก็เป็นไปได้นะครับจากจุดปัจจุบันนะแถวๆ 1,220 แถวๆเนี้ย 1,200 1,210 1,220 เนี่ยถ้ามันฝ่าขึ้นมาได้นะผมคิดว่ามันก็น่าจะได้ลุ้นนะครับแต่ว่าถ้าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็มี S&P 500 เนาะที่ได้ลุ้นนะแต่ถ้าใครเก็บ Bitcoin ไว้อยู่คุณก็ต้องลุ้นตรงนี้กันต่อนะครับถ้าใครเก็บทองอยู่ผมว่ามันก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเก็บสะสมเพิ่มในตอนนี้นะครับหรือกระทั่งอย่าง Set Index เนี่ยก็ใครเก็บเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะว่าคุณลุ้นระยะสั้นเลยฮะที่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องฝ่า 1,230 สักนิดนึงก่อนที่จะได้ลุ้นไปสัก 1,300 1,400 ต่อไปนะครับและถ้าเรามาดูภาพ Day นะฮะเผื่อบางคนมองแบบสั้นๆเลยนะภาพ Day เนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อกี้เราตัด choice ไปแล้วนะทองคำเนี่ยยอดดอยใช่ไหมก็ผ่านไปก่อนนะครับในขณะที่ Bitcoin เนี่ยก็บริเวณข้างล่างนี้นะที่เป็นจุดต่ำๆใช่ไหมก็แสดงว่าตอนนี้เริ่มขึ้นมาสูงแล้วแสดงว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็อาจจะไม่น่าฉวยจังหวะสักเท่าไหร่เพราะมันหลักแสนแล้วนะครับคุณควรจะต้องเก็บสัก 7-8 หมื่นอย่างเงี้ยอาจจะได้ลุ้นนะ S&P 500 เนี่ยตลาดอเมริกาเนี่ยโอ้โหมันร่วงลงมา 5,000 ขึ้นมา 5,800 แล้วก็ขึ้นมานิดนึงแต่ยังมี gap ไปจนถึงประมาณ 6,100 ในมุมมองของผมเป็นอย่างน้อยนะก็อาจจะได้ฉวยจังหวะกันไปแสดงว่าตอนนี้ใน4สินทรัพย์เนี่ยถ้าดูดีนะถ้าเอาแบบดูดีมันก็คือตลาดหุ้นอเมริกาแต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราบอกว่าโอเคตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะเป็นจังหวะที่น่าฉกฉวยในระยะสั้นตรงนี้กันไปแต่ถ้าเกิดว่าผมเกิดมองภาพระยะยาวเพิ่มเติมไปอีกนิดนึงนะครับโดยผมทำการเปรียบเทียบนิดนึงเนาะสมมุติตะกี้เราบอกว่าตลาดอเมริกาใช่ไหมอ่ะปึ๊บตรงนี้เรามองภาพระยะยาวนะ เราจะเห็นว่าอเมริกาเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะในขณะที่ตรงนี้ครับผมขอเอาตลาดหุ้นอเมริกานะเทียบกับทองคำฮะ นี่ฮะขึ้นมาด้วยนะและผมก็เอาตลาดหุ้นอเมริกาเทียบกับ Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกันชัดเจนอ่ะโอเคเรามามองภาพยาวกันนิดนึงนะนี่คือ time frame มันนะเราจะเห็นว่า S&P ตะกี้ที่เราบอกเฮ้ยมันดูดีเนอะระยะสั้นจะฉกฉวยมันก็พอไปได้นะแต่ถ้ามองภาพยาวมันก็เป็นขาขึ้นแสดงว่ามันน่าจะดู confirm นะแต่หนึ่งสิ่งสำคัญถ้าเรามองในลักษณะของเอาตลาดหุ้นอเมริกานะดัชนีตรงนี้นะเทียบกับทองคำคุณจะเห็นว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ฮะฟื้บร่วงฮะ ดีดตัวขึ้นฮะแล้วก็ตอนนี้ drop ลงนั่นเองแปลว่าถ้าเรามองมูลค่าดีๆนะเอาตลาดหุ้นอเมริกาเทียบกับทองคำนะครับเราก็คงบอกได้อย่างชัดเจนว่าบริเวณแนวนี้เป็นแนวรับแต่ภาพที่มันลงมาแสดงว่ามูลค่าของทองคำมีแนวโน้มที่ดูดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่บางคนอาจจะบอกก็ไม่เสมอไปมั้งโค้ชเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตลาดอเมริกาเนี่ยมันก็ยังมีมูลค่าที่มากกว่า ทองคำอยู่ 1.8 เท่าโดยประมาณคุณอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดเรามองในเชิงของมูลค่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจากเดิมมันเคยขึ้นไปถึงประมาณ 5-6 เท่าอ่ะแล้วมันก็ drop ย่อลงมาเหลือแบบต่ำกว่า1เนอะป่ะแล้วก็ดีดตัวขึ้นมา 2.5 2.7 เท่าแล้วก็ตอนนี้ร่วงลงมา 1.8 แสดงว่ามันก็มีมูลค่าที่ดูเหมือนจะเสื่อมลงในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเรามาเทียบกับ Bitcoin ฮะชัดมากฮะตลาดหุ้นอเมริกาเทียบกับ Bitcoin ตอนนี้โอ้โหกลายเป็นว่าตลาดหุ้นอเมริกามีมูลค่าเพียงแค่ 0.06 เท่านั้นเองนะอันนี้คือเราเอา S&P 500 นะเอาหุ้นที่แบบ500ตัวที่แบบใหญ่ๆของตลาดอเมริกาเข้ามาดูก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆเซ็ต50เอามาเทียบปุ๊บ 0.06 เท่านั้นคือแปลว่ามันต่ำเตี้ยเรียดินมากๆซึ่งถ้าเกิดมันมองอย่างเงี้ยในเชิงของคนที่มองในเชิงมูลค่าแล้วกันเนาะ ผมก็กลับคิดภาพอีกทีนะว่าตอนนี้ตัวเลือกที่มันน่าจะดีกว่า นะที่มันน่าจะดีกว่านะก็จะมีในส่วนของ Bitcoin นะมองแบบมูลค่าแปลว่าคุณอาจจะถือยาวนะครับก็คือ Bitcoin หรือทองคำที่ดูเหมือนว่ามันจะสามารถฝ่าตรงนี้ลงมาแล้วลงมาโซนล่างเลยได้หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าก็ไม่แน่นะอาจจะมีโอกาสก็เป็นไปได้อันนี้ก็คงต้องมาจับตามองกันดูให้ดีนะครับผมซึ่งแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมก็ให้มุมมองทั้งภาพระยะสั้นว่าถ้าเราจะฉกฉวยโอกาสตรงไหนที่ดูน่าเล่นแต่ถ้าเกิดว่ามองกันเกมยาวๆจริงๆเนี่ยตรงไหนที่พอจะไปได้บ้างนะครับก็ลองไปพิจารณาและตัดสินใจด้วยตัวคุณกันให้ดีนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมนะในภาพระยะสั้นทรัพย์สินอะไรนะที่เรียกได้ว่ายังมีโอกาสให้คุณได้ฉกฉวยอยู่นะครับแต่ในภาพระยะยาวเราก็เห็นอย่างชัดเจนนะว่าในทรัพย์สินนั้นๆเมื่อเราเอาไปเปรียบเทียบกับทรัพย์สินที่เรียกได้ว่าอยู่บนยอดดอยจริงๆเนี่ยมันมูลค่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้นะไปปรับใช้กับกลยุทธ์ส่วนตัวของคุณกันให้ดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม coachball วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบนะครับมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย